ธกส. ล่าสุดเตรียมข้อมูลเกษตรกรขานรับนโยบายพักหนี้เกษตรกร 3 ปี เสนอรูปแบบพักหนี้ให้รัฐบาลใหม่ตัดสินใจ 28 สิงหาคม 2566 นายฉัตรชัย ศิริไล ผู้จัดการ ธกส. กล่าวว่า ได้เตรียมพร้อมรับนโยบายพักหนี้เกษตรกร 3 ปีของรัฐบาลใหม่ โดยได้เตรียมข้อมูลพักหนี้เกษตรกร ทั้งจำนวนเกษตรกร มูลหนี้ แยกตามประเภทเกษตรกรรม รวมถึงแยกตามอายุของเกษตรกร ซึ่งตอนนี้รอเพียงรายละเอียดว่ารัฐบาลใหม่ต้องการให้พักหนี้เกษตรกรอย่างไร นอกจากนี้ ได้ทำแบบจำลองแบบการพักหนี้ให้รัฐบาลเห็นผลดีผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เช่น การพักหนี้เงินต้นแต่จ่ายดอกเบี้ยเหมือนเดิม หรือพักหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยบางแนวทาง อาจต้องถามแบงก์ชาติว่า ธกส. สามารถทำได้หรือไม่ และปัจจุบัน ธกส. มีลูกค้าขอสินเชื่อจำนวน 4.26 ล้านบัญชี มูลหนี้ 1.42 ล้านล้านบาท แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มสำคัญได้แก่ ลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง รายได้น้อยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1.55 ล้านราย มูลหนี้ 3.7 แสนล้านบาท กลุ่มลูกหนี้ปกติ 2.7 ล้านบัญชี มูลหนี้ 1.45 ล้านบาท และกลุ่มลูกค้าเกษตรกรที่เป็นผู้ประกอบการ 40,000 ราย มูลหนี้ 2.8 แสนล้านบาท และในส่วนของนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาท ธกส. ก็มีเทคโนโลยีทันสมัยรองรับ รวมถึงมีสาขากว่า 1,200 สาขา กระจายในชุมชนสามารถดำเนินการได้ทันที ซึ่งเป็นหนึ่งในช่องทางกระจายเงินดิจิทัลให้ประชาชนได้ แต่ทั้งนี้จะต้องดูบริบทของลูกค้า ธกส. ด้วย เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าของ ธกส. จะเป็นเกษตรกรซึ่งไม่ได้อาศัยอยู่ในเมือง ดังนั้นจึงต้องดูว่าจะตรงกับกลุ่มเป้าหมายและเงื่อนไขการใช้งานกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือไม่ เป็นข้อมูลล่าสุดนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกัน ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง